ท่ออันนี้ยังไม่ได้ผ่าแคทออกนะฮะ อันนี้จะเป็นท่อ ยังมียังแคทอยู่เสียงมันก็จะแบบอื้อๆหน่อยนึงฮะ
ครับ วันนี้เราจะมารีวิว อาร์ หก ปี สองพันยี่สิบ อาร์ หก อีกแล้วนะครับ รีวิวอีกแล้ว ก็ อันนี้เป็นเจ้าของนะครับ ชื่อ
สวัสดีครับน้องแม็กครับผมเรื่องของ อาร์ หก ครับผม อ่าใช่
ก็วันนี้ก็คร่าวๆเดี๋ยวจะมารีวิวของแต่งอีกนะครับ เห็นคันนี้แบบคาร์บอนแบบฟูมากเต็มมาก เต็มทั้งคัน
อ่ะมีมีอะไรบ้างเริ่ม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 ตั้งแต่ข้างหน้าดีกว่า
ครับผม
ข้างหน้าน้องแม็ก
ก็เรื่องข้างหน้านะฮะอันนี้ก็จะมีขูดกระจกครับผม ใช่อันนี้ขูดกระจกนะฮะ แต่ว่าอันนี้จะไม่มีตัวขันน็อตข้างในนะฮะอันนี้จะเป็นตัวแปะ สาม เอ็ม เอาไว้นะฮะ
แล้วแบบมันมีข้อเสียไหม
ใช่ มีข้อเสียที่มันก็จะโยกๆหน่อยนึงฮะ
มันก็จะไม่แน่นเลย มันก็จะโยกเลยใช่
ใช่
ใส่โยกก็ตืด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 
ใช่ครับผมแล้วก็เออชิ้นต่อไปครับจะเป็นตัวนี้ฮะ อ่าจะเป็นแก้มครับผมอันนี้ก็เป็นคาร์บอนนะฮะ
งานงาน
งานอันนี้งานของพี่ลมครับ Infinity Carbon ครับ แล้วก็ต่อไปนะฮะอันนี้จะเป็นตัวนึงฮะ ครับผมครับผมนี่ตัวเฟรมนะอันนี้ ก็จะมีนะฮะ บางโคนหลังฮะคาร์บอนนะฮะ นี่รถมอมแมมมากฮะยังไม่ล้างเลย
<laughs>
<laughs> ลุยแดดลุยฝนนะ
อ่ะ อ่ะต่อไปอะไร
แล้วก็อันนี้ครับ นี่ครับที่ถังน้ำมันนะฮะนี่ ใช่ครับแล้วก็จะมีการสะบัดนะฮะอันนี้ของมาติดนะฮะ
ลายเหมือนงูเหลือมนะ
ราคาก็จำไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวคนทำมารู้เดี๋ยวเขาจะด่าเราเอานะ
บอกราคาไม่ได้ ไม่เน้นไม่เน้นเน้นคาร์บอนนะ
เออใช่ครับ อันนี้คาร์บอนครับผม
อ่ะ
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าไฮไลท์ท่อท่อ sc
อันนี้อะไรพี่ อ่าผมอันนี้ฮะท่อ sc ครับผม นะฮะ
แต่ว่า
แต่ว่าท่ออันนี้ยังไม่ได้ผ่าแคทออกนะฮะอันนี้จะเป็นท่อ ยังมียังแคทอยู่เสียงมันก็จะแบบอื้อๆหน่อยนึงฮะ ก็อยากผ่าแคทอยู่เหมือนกันนะแต่ต้องขออนุมัติทางบ้านก่อนนะฮะ
ลอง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 สตาร์ทเบาๆ มันจะต่างจากท่อเดิมไหมลองลองดูลองดูนะ
แค่เปลี่ยนปลายนะครับ
แค่เปลี่ยนปลายนะครับ
ขออนุญาตเบิ้ลเบาๆนะฮะ
เป็นไงเสียงแน่นไหมเสียงแน่นไหม
เบิ้ลดังไปนะฮะเดี๋ยวดูเขาว่า
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าท่อเดิมๆอ่ะเสียงถ้ายังไม่ตัดแคทออกอ่ะเสียงเหมือนในนี่เหมือนอาคาเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับพี่คล้ายๆกัน
เหมือนเหมือนราคาไปดาบ
อยากอยากอยากลองฟังเสียงดีแคทอ่ะ
อ่ะลองนะครับ
เบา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 
คันนี้ใช่ไหมครับ
เออคันนี้ก็ได้ลืมลืมเข้าผิดคัน
คันนี้เหรอครับ อ้าวพี่ไม่ใช่ครับคัน
เข้าผิดคัน
เฮ้ยแบบนี่ เป็นคลิปแยกนะแบบว่า มี cat กับกับไม่มี cat อะแยกอีกนึงวะ
งั้นเราต้องไปจอดข้างถนนแล้ว เสียงแม่งกับเรือ
ในในกล้องอาจจะแบบว่า คือยังไงอะไม่ค่อยต่างแต่ว่าในของจริงอะต่างแน่นอนระหว่างมี cat กับไม่มี cat
แค่นี้แหละผมไม่มีอะไรพูดเยอะ